ลู่วิ่งไฟฟ้ารุ่น อี หก ดีไซน์เรียบหรูทันสมัย หน้าลู่วิ่งกว้างถึง หกสิบหก เซนติเมตร สายพาน สี่สิบแปด เซนติเมตร รับน้ำหนักสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม เสาเหล็กเคลือบกันสนิมใส่ใจในการออกแบบเพื่อความปลอดภัยของคุณ ออกกำลังกายแบบ New Normal เริ่มง่ายๆจากที่บ้าน เพิ่มความสะดวกสบายในการวิ่ง ด้วยหน้าจอขนาดใหญ่สัมผัสง่าย เพลิดเพลินไปกับเสียงดนตรีหรือหนังที่คุณชื่นชอบ ดีไซน์ใหม่เหนือกว่ากับการผสมผสานระบบลดแรงกระแทก เพิ่มแรงให้คุณด้วยระบบรับแรงกระแทกแบบดึงกลับเพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกาย ด้วยระดับความชัน ศูนย์ถึงสิบสอง ระดับ ปรับความเร็วได้ ศูนย์ถึงสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง สนุกไปกับความเร็วได้ตามใจคุณ มอเตอร์สูงสุด สองจุดห้า แรงม้า สัมผัสความทันสมัย และสนุกเพลิดเพลินไปกับลู่วิ่งไฟฟ้ารุ่น อี หก สินค้าดี ส่งฟรีถึงบ้าน สามร้อยหกสิบ องศาฟิตเนส